ส่วนกลุ่มจังหวัดของชายแดนภาคใต้ค่ะก็มีการประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการร่วมกันกับทางภาครัฐและเอกชนนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของพื้นที่ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดยะลาค่ะนายธีรุสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐนะคะและก็เอกชนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะกรรมการและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่มาเข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะปรึกษาหาข้อเสนอแนะนะคะการพัฒนาการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดตลอดจนการประสานการดำเนินกิจกรรมและก็โครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการที่จะแก้ไขปัญหาของกลุ่มจังหวัดค่ะทั้งนี้นะคะโครงการมหกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนประธานสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนก็ได้มีการเสนอนะคะถึงโครงการปัตตานีเอ็กซ์โปค่ะแล้วก็ที่ประชุมก็มีมตินะคะว่าให้จังหวัดปัตตานีค่ะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำรายละเอียดของโครงการเพื่อที่จะเสนอบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนค่ะ